เอาอะไรเนี่ยพี่มาดูของคนอื่นอยู่ได้
นี่ ก็เห็นขำอยู่คนเดียวอยากรู้ว่าดูอะไรขอดูด้วยดิ
นี่พี่ไม่เคยดูไงช่องห้าโมงเย็น Channel
หึ ไม่เคยดูอ่ะ
โหไปอยู่ไหนมาเขาดูกันทั้งประเทศเอ้า
เฮ้ย
อะไรวะยึดไปดูคนเดียวเฉยเลย
เฮ้ย มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเป็นแบบนี้ได้ไงวะ ทำไมยายคนนี้ต้องยอมตลอดด้วยนะ เฮ้ยเรื่องนี้หมวยเล่นดูดีกว่า ทำไมทำแบบนี้ นี่ดูเรื่องนี้ดีกว่ายังไม่เคยดู เอ้ย โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โอ๊ย
แกเล่นบ้าอะไรเนี่ยไอ้นิว
ดูอะไรนักหนาเนี่ยทั้งวันเลย
แกนั่นแหละทำฉันติด
เอ้าโทษกันเฉยเลย อืมอยู่ดีก็ยิ้มเป็นอะไรเนี่ย
ก็มันฟินนี่
อืมเมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย
นี่แกมาดูนี่สิสองคนเนี้ยเคมีเข้ากันเนาะน่ารักอ่ะ
เคมงเคมีอะไรมาเรียนวิทยาศาสตร์อะไรตอนนี้เนี่ย
ฉันหมายถึงคู่จิ้นอย่ารู้จักบ้างไหมเนี่ย น่ารักอ่ะ
ยิ้มเป็นบ้าอยู่ได้คนเดียว หนุ่มที่ไหนนะทำเพื่อนฉันเป็นได้ขนาดเนี้ย
ใช่คนที่บินมาหาตอน
หยุดหยุด ฉันแค่นั่งดูคู่จิ้นของห้าโมงเย็นอย่ะไม่ได้มีหนุ่มอะไรทั้งนั้นแหละ
คู่จิ้นอะไรวะ ฉันก็ดูนะ แต่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
ก็อย่างเวลาที่เราชอบใครอ่ะเราก็จะจับคู่ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้ไง พอเห็นเขาอยู่ด้วยกันมันก็เขินก็ฟินนะแก
อืมจะว่าไปฉันก็ชอบคู่กันกับพึ่งนะ เวลาแสดงด้วยกันแล้วเขาน่ารักดีอ่ะ
เห็นปะแบบนี้แหละที่เขาเรียกจิ้นอ่ะแล้วแกไม่สนใจคู่เป้กับหมวยบ้างเหรอปีใหม่เขาน่ารักดีนะ
ฉันไม่ได้ติดตามขนาดนั้นหรอก
นอยอ่ะทำไมคู่นี้ไม่มีใครจิ้นเลย อืมดูครบหมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรอัพอีกเลยเหรอ เฮ้ย เพจนี้เขียนเรื่องสั้นของเป้กับหมวยด้วยนี่ น่าสนุกอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ
อ่ะนี่สมุดเธอ ส่วนนี้เงินฉันฉันเจอ ไปละ
แหม เขินแล้วก็ทำเป็นตลกกลบเกลื่อน ไอ้บ้าเอ้ย
เอ่อคุณครับ จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะขอ
ขอไปส่งเหรอคะ
เอ่อ ขอทางหน่อยได้ไหมครับพอดีรถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วจะไปส่งไหม
ทำทรงปากแข็งนี่หว่า ตรงสเปคเลยอะ
ตกลงไม่ไปใช่ไหม
เออ ไปไปค่ะไปค่ะ
นี่ เอาหมวกกันน็อกไปใส่ด้วย เอาหัวมานี่ จืบ ฉันร้อนอ่ะใส่แทนที ไปขึ้นรถ ไปเปล่า
ไปไปไป
เรานั่งอย่างนี้เลยเหรอ
คุณอาร์มนี่เขียนสนุกดีนะ แต่ทำไมไม่ค่อยมีคนอ่านเลยอะ
โอ้ย โอ้ย ร้อนก็ร้อน ของที่ตลาดก็แพงอะไรก็ไม่รู้ อืมเที่ยงนี้จะทำแกงจืดกับผัดหมูเปรี้ยวหวาน อยากกินอะไรล่ะแม่จะได้แบ่งไว้ให้ ไอ้อาม ฟังไหมเนี่ย
ฮะ อะไรนะครับแม่
เฮ้ย แม่ถามเรื่องกับข้าว แล้วแกจะกินไหม
เอ่อ
อืม อืม ลุกเลยลุกเลย แม่ว่าแกไปช่วยงานแม่ดีกว่า
อะไรอะแม่อามเขียนนิยายอยู่
ไป จะเขียนอะไรนักหนา ฉันไม่เห็นแกจะทำเงินจากมันได้เลย ดูสิ เสียเวลาไปตั้งเท่าไหร่ ได้ไม่กี่ไลค์เอง นี่ ฉันเห็นหมดนะ ไม่ใช่ฉันไม่เคยดูไอ้เพจใหญ่ของแกอะ เอาเถอะ ตอนแล้วแกก็คิดเองแล้วกัน ฉันไม่สนใจแกแล้ว
มันก็ไม่มีใครสนใจเพจเราจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ นี่ เอานี่เปิด กดไลค์ทุกอันเลยนะ แล้วก็กดแชร์ด้วย
รู้แล้วนะ คอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
นี่ ให้ทำบทดีๆแบบนี้ออกมาเยอะๆ
อืม จบนะ
ดี ตั้งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะ จะได้กดไลค์ทุกโพสต์
เกินไปมั้ง แค่เขาบอกว่าจะเลิกทำเนี่ย มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เอ้า ก็เขาจะได้มีกำลังใจเขียนเรื่องให้ฉันอ่านต่อไง
เฮ้ย อืม อืม
เอาเป็นว่าแกคอยดูไปนะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปโทรหาปีใหม่ก่อน
เป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ รออ่านตอนต่อไปอยู่ มีอีกหลายเม้นต์เลยที่ให้กำลังใจ คอมเมนต์ก็ไม่มาหายหายพร้อมกันเลย คำตอบก็คล้ายๆกันด้วย คนเดียวกันปะวะ เอาเถอะ ถึงจะมีแฟนคลับแค่คนเดียว ฉันก็จะเขียนต่อไป
นี่เข้าเพจนี้ เร็ว กดไลค์ก่อน คอมเมนต์ด้วยสิ
ช่วงนี้คิดไม่ค่อยออกเลย
ลองออกไปเดินเล่นดูไหม เผื่อจะคิดอะไรออก
พี่นุ๊ก คุณอาของพี่เขาทักมาเชิญไปงานขอบคุณน่ะ ดูดิ
เห็นละ แป๊บ ฮัลโหลแก ฉันเห็นแล้ว แต่เดี๋ยวฉันบอกนะ เขาทักชวนทุกคนเลยว่ะปีใหม่กับนัดก็โดน
มันก็ดีแล้วนี่ พี่จะได้ไปหาเขาไง คอย support เขาตลอด ถึงเวลาเปิดตัวแล้วปะ
ไม่เอาอ่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีชื่อเสียง ฐานแฟนคลับเขาก็เยอะมากขึ้น ฉันไม่อยากไปบอกว่าฉันเป็นใคร กลัวคนอื่นหาว่าฉันเกาะเขา
ใครมันจะคิดแบบนั้นเล่า
ให้ฉัน support เขาห่างๆแบบนี้แหละ ดีแล้ว
เอ้า อะไรของพี่เนี่ย
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ แม่
ไม่คิดเลยนะว่าแกจะประสบความสำเร็จ จากลูกที่ทำให้แม่กลุ้มใจ สุดท้ายแกก็ทำให้แม่ภูมิใจจนได้นะ ดีแล้วที่วันนั้นแกไม่ล้มเลิกความตั้งใจไปซะก่อน แม่ก็ขออวยพรให้แกประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณนะครับแม่ วันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอย support ผม และผมอยากจะขอบคุณคนคนหนึ่งที่คอย support ผมมาตลอด ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมยังไม่มีใครสนใจจนตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะขึ้นแล้ว ผมรู้ว่าเขาคอยใช้ account Facebook ของเพื่อนมาติดตามผมและตอบแชทผมอยู่ตลอดเวลา เวลาผมต้องการความคิดเห็นไม่ว่าจะ account ไหน เอาจริงๆผมกับเขาก็เหมือนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากเพราะทุกครั้งที่ผมอัพผลงาน ก็จะมีเขานี่แหละที่คอยอยู่เคียงข้างผมเสมอ ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณโอเค ผมหวังว่าเราจะได้อยู่กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ว่าคุณเหนื่อยไหมที่ต้องคอยใช้เขาคนนั้นทีคนนี้ทีเพื่อมาให้กำลังใจผม แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมจะคอยสร้างผลงานต่อไปเพื่อคุณนะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ขอบคุณนะที่คอย support กันตลอด